สาเหตุการเกิดมะเร็งนะครับ ถ้าเราป้องกันไม่ให้มันเกิด เมื่อมันเกิดเราก็ใช้วิธีนี้รักษามันนะครับ ตอนนี้เรามารู้ก่อน สาเหตุอันดับหนึ่งที่สำคัญมากๆ และผมใช้เป็นต้นแบบในเรื่องการปรับพฤติกรรมเมื่อป่วยเป็นมะเร็งแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของอาหารโปรตีน ซึ่งปัจจุบันนี้ ผมเป็นห่วงคนไทยนะครับ เพราะว่าเราได้รับการโปรโมท อาหารห้าหมู่เนี่ยผิดประเภท อาหารห้าหมู่ท่านรู้จักดีเนาะ เรื่องของหมู่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่วิตามิน เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปพูดถึงอาหารเจ็ดหมู่นะครับ เดี๋ยวนี้จะพูดเจ็ดหมู่ให้ฟังด้วย ตอนนี้หมู่ที่น่ากลัวมากที่สุด ก็คือหมู่โปรตีน หมู่คาร์โบไฮเดรตอย่างนี้คนไทยรู้รู้ดีเลยนะครับ ว่ากินน้ำตาลไม่ดี นะครับ กินแป้งต้องน้อย กินแป้งมากเดี๋ยวเป็นเบาหวาน เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวไขมันเสีย คนไทยรู้เยอะ แต่เรื่องการกินโปรตีนเยอะแล้วป่วย การกินโปรตีนเยอะแล้วเป็นมะเร็งเนี่ย คนไทยไม่รู้นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว วันนี้ก็เลยผมก็ผมเป็นคนที่ชอบตั้งสมญานามให้จำง่ายๆ ให้จำไว้ว่าโปรตีนเป็นอาหารไบโพล่าครับ โปรดทานด้วยความระมัดระวัง แล้วก็โปรดทานด้วยความรู้แบบมีสติ ทำไมต้องมีสติครับ เพราะมันอร่อยมากเลย เดี๋ยวท่านก็จะรู้ว่ามันอร่อยยังไง เดี๋ยวเปิดเผยรายชื่อให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่แพร่หลายนะ ผมชอบหยิบคลิปที่แพร่หลายเนี่ยมาเปิด เพราะว่ามันเป็นคลิปที่เป็นความรู้สาธารณะนะ ก็พยายามส่งเสริมให้คลิปเหล่านี้มันเผยแพร่นะครับ ว่าคนไทยเราจะได้ตระหนักรู้ถึงโทษภัยของการรับประทานโปรตีน เนื่องจากโปรตีนนะฮะเป็นอาหารที่มันมีจุดขายอ่ะ ใช่ไหมพอจุดขายปุ๊บ บริษัททางการค้าก็มุ่งเอาจุดขายมาใช้ ก็คือกินโปรตีนแล้วสูงใหญ่นะครับ แข็งแรงกล้ามเนื้อโตแล้วมันวัดผลเลย พอกินไปปุ๊บโหกล้ามเนื้อซิกแพคมานะฮะกล้ามขึ้นเป็นมัด มันใช่เลยอ่ะ กินแล้วลูกเราสูงใหญ่กว่าชาวบ้านอีก นะโอ้โหมันดีไปหมดอ่ะเพราะฉะนั้นคนก็จะมองแต่ด้านบวก แต่ว่าผลร้ายที่เรากินผิดชนิดแล้วก็เกินจำนวนเนี่ย มันส่งผลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้นะครับ
ทำไมคนฟิลิปปินส์ที่อยู่ที่นั่นที่เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินนะคะกลับพบเจอว่าเด็กเด็กๆเนี่ยกลับเป็นมะเร็งตับได้ซึ่งโดยปกติแล้วมะเร็งตับเนี่ยมักจะเกิดในผู้ใหญ่ทีนี้ครอบครัวใดก็ตามที่มีเงินเยอะและรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ในปริมาณที่มากกลับทำให้เด็กเหล่านั้นพัฒนาไปเป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งตับได้ทีนี้ดร.ทีคอลลินแคมเบลเนี่ยเขาก็ไปพบงานวิจัยอันนึงค่ะซึ่งเป็นงานวิจัยที่ไม่ได้ไม่ได้เด่นดังอะไรเลยค่ะของคนอินเดียก็ค้นพบว่าเขาทำการทดลองกับหนูทีนี้เขาก็ให้หนูเนี่ยได้รับสารที่ทำให้เป็นมะเร็งตับก็คือเชื้อราที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซินอ่ะก็ใส่เข้าไปหนูก็มีสิทธิ์เป็นมะเร็งตับทีนี้เขาก็เลี้ยงหนูตัวนั้นนะคะด้วยการให้โปรตีนจากนมวัวกลุ่มแรกเนี่ยให้โปรตีนจากนมวัว ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้โปรตีนจากนมวัวเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ได้รับโปรตีนจากนมวัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมะเร็งเติบโตอย่างน่าตกใจ แต่กลุ่มที่ได้รับโปรตีนจากนมวัวเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนกับมะเร็งหยุดการเจริญเติบโต เหมือนกับความมากน้อยของโปรตีนเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งค่ะ ทีนี้พอด็อกเตอร์เขาเห็นงานวิจัยตรงนั้นเขาก็กลับมาทำเองบ้างค่ะ กลับมาทดลองเองดูบ้าง ผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามนั้นเลยเป๊ะๆเลย เขาก็เลยทำการทดลองที่มันละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีก เขาก็เลยทำการทดลองโดยการที่ให้หนูเนี่ยเป็นมะเร็งเหมือนเดิมค่ะ เป็นมะเร็งตับเหมือนเดิมเลย แล้วก็ให้โปรตีนจากนมวัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่ามะเร็งโต แล้วก็เขาก็สับมาให้เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มะเร็งหยุดโต แล้วเขาก็ให้มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มะเร็งก็โตอีก เขาก็ทำสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้ค่ะ จนเขาได้ผลปรากฏการทดลองที่ชัดเจนว่าเนื้อสัตว์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดมะเร็งอย่างแน่นอน และเขาก็ค้นพบเจอคำตอบอย่างแท้จริงเลยว่าการรับประทานอาหารที่ทำให้ร่างกายสุขภาพดีเนี่ย คือต้องรับประทานอาหารพืชผักเป็นหลัก เนื้อสัตว์เนี่ยขอให้น้อยมากๆ เป็นรองแบบเป็นน้อยๆเลยค่ะ เขาบอกว่าโปรตีนจากพืชที่เราได้รับกันในปัจจุบันนี้มีแค่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเพียงพอกับร่างกายที่มนุษย์ต้องการแล้ว การที่เรารับเพิ่มมามากมากกว่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ล้น เป็นสิ่งที่เฝือ เป็นสิ่งที่ไปเผื่อแผ่เซลล์อื่นที่ไม่ใช่เซลล์ปกติของมนุษย์ ดังนั้นถ้าเราอยากห่างไกลโรคมะเร็งเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าการกินอาหารพืชผักผลไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มาก แล้วเราก็จะรู้ว่าเวลาที่ผู้ป่วยเป็นมะเร็งหันมารับประทานอาหารแบบนี้เขาจะหยุดเชื้อมะเร็งได้จริงค่ะ
ครับผมมีการทดลอง ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองกับผู้ป่วยมะเร็งซึ่งวัดผลได้ง่าย ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมาก เนื่องจากว่าค่ามะเร็งต่อมลูกเนื่องจากว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย มันสามารถวัดได้ง่ายนะครับในเรื่องของปริมาณเซลล์มะเร็งที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงวัดจากตัวสารเรียก tumor marker นะครับคือ พี เอส เอ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็รู้จักคำนี้ดีนะครับไปตรวจ พี เอส เอ มาหรือยัง ในค่าปกติเนี่ยมันจะไม่เกินสี่นะครับ แต่ว่าในคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วยิ่งเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายเนี่ยค่ามะเร็ง พี เอส เอ เนี่ย ขึ้นไปเป็นหลักพันแล้วก็หลักหมื่นได้ในมะเร็งที่แพร่กระจาย ตอนนี้เนื่องจากว่าการพัฒนาของ การแพทย์ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถพัฒนาเคมีบำบัด สำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากที่มันแพร่กระจายออกไปแล้วได้สำเร็จนะครับยังเป็นเพียงแค่ เรียกว่าประคองอาการระงับอาการ หรือใช้การฉายรังสีในก้อนมะเร็งที่มันไปที่กระดูกแล้วเกิดความเจ็บปวดขึ้นนะครับ แต่ว่าจากการเฝ้าสังเกตและติดตามผมเนี่ย ผมเอาคลิปเมื่อกี้มาใช้นะครับ ก็คือการลดโปรตีนในอาหารของผู้ป่วยมะเร็งลงที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะจริงๆมะเร็งอย่างอื่นเนี่ยผมใช้หลักการเดียวกันเพียงแต่ว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันวัดเร็วนะครับ ผมก็ได้ใช้ทฤษฎีเนี้ยรักษามะเร็งต่อมลูกหมาก ไม่ใช่แค่การลดโปรตีนนะฮะอีกหนึ่งที่สำคัญมาก คือมะเร็งมะเร็งที่เกี่ยวกับทางเพศนะฮะอวัยวะทางเพศเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับฮอร์โมน มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศชาย ปัจจุบันนี้มันโชคดีก็คือมียาฉีดต้านฮอร์โมนเพศชาย ผสมผสานกับ การใช้การควบคุมโปรตีนนะครับอย่างได้ผล ผมสามารถพัฒนาการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากระยะสี่ ที่กระจายไปทั่วตัวนะครับ ค่า พี เอส เอ ขึ้นเป็นหลักหมื่นนะฮะจากที่ไม่เกินสี่ แล้วก็ค่าการทำลายกระดูกค่า alkaline phosphatase เนี่ยขึ้นไปเป็นหลักพัน ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ป่วยที่ดูแลวิธีนี้จำนวนมากอยู่นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยต้องเสียชีวิตนะฮะ จากการที่เราคิดว่ามันหมดแล้วคือการรักษาพอไม่มีเคมีบำบัดที่ได้ผล อะไรก็ไม่ได้ผลแล้วยังก็ก็รอวันเสียชีวิตตอนนี้มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย ทุกข์ทรมาน เพราะว่าตำแหน่งที่มันกระจายไปได้มากที่สุดก็คือกระดูกนี่กระดูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่เซนซิทีฟต่อการเจ็บปวด ก็จะเจ็บปวดมากนะครับ ก็ ในการเก็บเกี่ยวความรู้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณคนไข้ทุกคนนะฮะ ที่มาให้ผมรักษา เพราะผมเนี่ย ก็ใช้ข้อมูลของท่านเนี่ยแหละไปช่วยคนอื่นต่อนะครับดังนั้นการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบเป็นสถิติเนี่ย ก็ช่วยพัฒนาการแพทย์เชิงธรรมชาติประยุกต์ที่ผมใช้อยู่ เพราะว่าการแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะก็ก้าวหน้าไปเยอะนะครับเรื่องการรักษาด้วยเคมีเรื่องการผ่าตัดเรื่องของภูมิคุ้มกันเรื่องของ รังสี ก็ก้าวหน้าต่อไปนะครับเราช่วยๆกัน แต่ในบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติเรื่องการรักษาซึ่งถ้าเราได้ดูแลแบบใกล้ชิดเนี่ย มันจะเกิดเป็นงานวิจัย ซึ่งผู้ที่ถูกวิจัยอ่ะก็คือคนไข้ผมนะเขาไม่อยากให้ผมวิจัยหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าผู้ป่วยที่มาหาผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยมะเร็งที่คุณหมอใช้การรักษาแบบเขาเรียกว่า palliative palliative ก็คืออะไรฮะรักษาตามอาการแล้ว คนไข้ก็จะสิ้นหวังแล้วก็เดินทางมารักษา ผมไม่อยากให้ท่านสิ้นหวังนะครับผมอยากให้ท่านมีความหวัง เพราะความหวังเนี่ยก่อให้เกิดพลังในทุกๆเรื่องสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าสิ้นหวังอย่าท้อแท้ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เรารักษาเราไม่สำเร็จนะครับ